อย่าพูดคำว่าเงินต่อเงิน เงินต่อเงินคนส่วนใหญ่ใช้คำว่าใช้หมายความว่ามึงต้องมีเงินก่อนมึงถึงจะรวยได้เฮ้ยก็กูไม่มีเงินเริ่มต้นกูจะทำยังไง อันนั้นพูดง่ายๆเป็นข้อแก้ตัว เป็นข้อแก้ตัว ผมบอกได้เลยฟังดีๆเวลาคนมีเงินเยอะมันไม่ค่อยใช้สมอง เวลาไม่รู้เป็นอะไรนะเวลาคุณเริ่มต้นธุรกิจเริ่มลงทุนด้วยเงินเยอะๆเนี่ยสมองแม่งหยุดใช้สมองมันไม่มีความครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาทำไมผมรู้เพราะผมเริ่มต้นจากศูนย์ผมเริ่มต้นจากธุรกิจจากเงินน้อยมากเลยแล้วใช้ทุกอย่างประหยัดทุกอย่างแล้วก็สร้างตัวขึ้นมาพ่อแม่ผมไม่เกี่ยวนะผมสร้างตัวจากธุรกิจที่มัน ตัวเองก็ไม่มีความรู้เรื่องธุรกิจในเมืองไทยแต่เริ่มมาจากการสังเกตคนอื่นแล้วเริ่มที่จะตอบโจทย์คนอื่น คำนี้ผมจะสอนอีกคำหนึ่งซึ่งดีกว่าคำว่าเงินต่อเงินคุณต้องเลิกพูดคำนั้นไปเลยผมสรุปก็คือว่าถ้าคุณทำเงินไม่ได้ จากศูนย์ คุณก็คงทำเงินไม่ได้เมื่อมีตังค์ เข้าใจป่ะพูดอีกทีหนึ่งนะถ้าคุณทำเงินเพิ่มขึ้นจากศูนย์ไม่ได้ คุณก็คงทำเงินไม่ได้เหมือนกันเวลาคุณมีตังค์ขึ้นมา เพราะว่ามันไม่เกี่ยวผมเห็นลูกคนรวยเยอะแยะไปหมดนะเพื่อนมีเพื่อนเป็นลูกคนรวยเยอะแยะไปหมดที่พ่อแม่ให้เงินถลุงให้เงิน10 ล้าน30 ล้านเอาไปเปิดธุรกิจเจ๊งทุกราย เจ๊งทุกราย เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะสร้างตัวสร้างธุรกิจไม่ต้องเอาข้อนี้มาเป็นข้ออ้างไม่ต้อง ทำไมผมรู้ว่าผมสร้างตัวเองมาแล้วแล้วยุคนี้โอ้โหทุกอย่าง ของฟรีเต็มไปหมด ของถูกๆเต็มไปหมดในรูปของเทคโนโลยีในเรื่องรูปของ โซเชียลมีเดียเรื่องของสื่อที่ฟรีๆคุณสามารถ ให้คุณค่ากับคนสร้างคุณค่าคนได้ แล้วก็รับใช้เขาได้ นะครับโอเคเรื่องนั้นผมสอนเป็นรายละเอียดในคอร์สต่างๆที่ผมเคยพูดถึงแต่ ตัด เรื่องนั้นผมเคยสอน ไป เรื่องนั้นผมเคยสอนไปในคอร์สต่างๆเช่นคอร์ส Content Marketing แต่ที่จะให้ความรู้คุณอย่างหนึ่งนะจำคำนี้ไว้ resourcefulness resourcefulness แปลว่าอะไร แปลว่า resource แปลว่าทรัพยากร พูดง่ายๆคือ คนที่มีคุณสมบัติของหาทรัพยากรเก่ง ถ้าแปลตรงตัวคือหาทรัพยากรเก่ง คนไทยใช้คำบ้านๆก็คือขวนขวาย เวลาคุณมีเงินเยอะมึงไม่ขวนขวายส่วนใหญ่นะคนเริ่มต้นด้วยเงินเยอะๆไม่ขวนขวาย แล้วมันจะคิดว่าเขาจะคิดว่าโยนเงินจ้างคนอย่างเดียวโยนเงินจ้างคนแล้วส่วนใหญ่จ้างคนที่ไม่ถูกต้องจ้างคนเยอะๆแต่ว่ามาเป็น ไม่ได้ช่วยอ่ะพูดง่ายๆไม่ได้ช่วยในการเพิ่มพูนธุรกิจหรือสร้างคุณค่าให้กับคนสรุปก็คือว่าถ้าคุณมีเงินเยอะๆคุณจะใช้เงินในเรื่องที่ คุณจะใช้เงินแบบเร็วๆคุณจะใช้เงินแบบว่า ไม่ คิดแล้วคิดอีกไม่คิดทบทวน เวลาผมเริ่มธุรกิจเนี่ย คือผมมีข้อแม้แค่2อย่างคือ ฉันจะต้อง เงินมันจะต้องเพิ่มพูนในฉันกูลงทุนไปหนึ่งใช้มันคือกูจะต้องได้กลับมา100เข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอคนที่มันมีร้อย มามีร้อยตั้งแต่แรก ส่วนใหญ่แล้วถ้าลูกคนรวยมีร้อยตั้งแต่แรกมันไม่เหลือเลยสักหนึ่งมันเหลือกลายเป็นศูนย์แต่ถ้าคุณเริ่มด้วยหนึ่งแล้วคุณสามารถทำเป็นร้อยได้นั่นคือนักธุรกิจตัวจริง นั่นคือคนที่ผมไม่เชิดชูนะนักธุรกิจที่ได้เงินลูกคุณพ่อคุณแม่มา แล้วก็เอามาลงทุนแล้วก็หายเจ๊งอันนั้นไม่ใช่หรือว่าเขาอาจจะอยู่ในสื่อเยอะๆแต่มีนามสกุลดังๆแต่ว่าคุณไม่ได้สร้างมูลค่าให้มันโตขึ้นแต่ถ้าคุณเป็นคนที่เริ่มจากศูนย์แล้วมึงสร้างมูลค่าได้ขนาดนี้ เป็น 100% เป็นร้อยเพิ่มขึ้นมา100 เท่าจากที่เขาเริ่มนั่นแหละเป็นนักธุรกิจตัวจริง ผมยกตัวอย่างอันหนึ่งตอนวันนี้เมื่อเช้าเพิ่งคุยกับแมรี่ว่าแมรี่เคยจำได้ไหมแต่ก่อนนี้เราอยากจะทำ Music Festival ที่ประเทศไทย10 กว่าปีที่แล้ว Music Festival ก็คืออะไรอะ ผมต้องมานั่งคิดไงคือเฮ้ย step ต่อไปจากฉันเป็น conductor เนี่ยมันถ้าเจอเป็น conductor ถ้าให้มันขึ้นไปอีกระดับหนึ่งมันจะต้องเป็นผอ.ของเทศกาลดนตรีนี่มันถึงจะใหญ่กว่า conductor ถ้าเป็นผอ.ไหนก็ต้องประเทศไทยอ่ะแล้วประเทศไทยทำที่ไหนถึงจะ work ก็ต้องไม่กรุงเทพก็ภูเก็ต พี่ผมคุยกับแมรี่เมื่อเช้าแมรี่จำได้ไหมแมรี่บอกว่าพี่จำได้ไหม เราเคยไปดูสถานที่กันเพื่อที่จะทำ แต่ แค่ไปดูสถานที่คือ เรามาคุยกันบอกมองหน้ากันบอก ไม่ดูแล้วเหนื่อยชิบหายแล้วไม่ทำละ <laughs> กูเทศกาลดนตรีกูไม่เอาละเบื่อเหนื่อยคือความขี้เกียจมันเป็นประโยชน์อย่างนี้นะครับแล้วก็ คือเงินก็จะแปลว่าต้องไปกู้แบงก์มา ต้องไปกู้แบงก์มามันเงินจะทำต้องไปขอสปอนเซอร์หรือไปกู้แบงก์เพื่อที่จะทำเทศกาลดนตรีมันใช้เงินเป็น10 10ร้อยร้อยไปอาจจะถึง100 ล้านใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย พอผมเห็นอะไรโอ้โหขั้นตอนแม่งเหนื่อยมากเลยขี้เกียจทำละ โชคดีมากเลยความขี้เกียจมันนำผมมาถึงตรงนี้ว่า พอทุกอย่างเจอทางที่มันขี้เกียจหมดเลยที่แบบโอ้โหแม่งทุกอย่างแม่งดูเหนื่อยไปหมดเลยกูไม่เอาละเปิดร้านอาหารก็ดูเหนื่อยเปิดโรงเรียนดนตรีก็ดูเหนื่อยโอ๊ยอะไรมันวุ่นวายหมดแต่เลยต้องทำออนไลน์เว้ยง่ายสุดพอทำออนไลน์ปุ๊บเฮ้ยทำไมได้เงินง่ายขนาดนี้ เลยมาที่นั่นได้เงินง่ายแบบเงินหลับหลับหลับก็ เงินเข้าตลอด แล้วก็สอนลูกศิษย์ให้ทำแบบนั้น กันทั่วประเทศไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น นี่เป็นข้อได้เปรียบของการที่เริ่มต้นโดยไม่มีเงินบวกความขี้เกียจแล้วก็บวกความขวนขวาย resourcefulness